สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หาดป่าตองค่ะ คนหลายพี่น้อง หาดป่าตองคึกคัก เมื่อวานอยู่หาดกะลนไม่มีคนเลย เมื่อวานบ่มีคนเด้ค่ะ หาดเงียบๆ อ้าว บัดนี้ เราพามาชมทะเลนะคะ หาดป่าตองนะคะ คึกคัก สุดยอดเลย สุดยอดเลย ไม้กวาดน้อย โอ้ มีบอลลูน มีบอลลูน อู้ สุดยอด สุดยอด นี่นี่นี่ เรือลำนี้ค่ะ เรือลาก เรือลากอยู่ทางนี้ ว้าว ว้าว โอ้ เอา เอา อืด โอ้โห สุดยอด สวยงาม สวยงามค่ะ เพิ่นขี่บอลลูน สุดยอดเลย โอ้ ขอพาพี่น้อง หาดนี้คึกคักค่ะ หาดนี้คึกคัก กำลังสิกลับค่ะพี่น้อง วันนี้จะกลับแล้วนะคะ พอดีแวะมา พอดีแวะมา ผ่านมาก็เลยลูกสาวจอดเก็บภาพสวยๆนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ฝาก FC ทุกท่าน อันนี้คือหาดป่าตองค่ะ หมดคนคึกคักค่ะ หาดกะลนคนบ่หลายปานนี้เด้พี่น้อง คนไม่เยอะปานนี้นะคะ อ๋อ นี่ หาดทรายสวยค่ะ หาดป่าตองค่ะ พอดีแม่ใหญ่ใหม่กับลูกๆ เลือกที่จะไปนอนอ่าวกะลนค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันค่อนข้างจะเงียบนะคะ อันเบิดโรงแรมอันโจโนเอ็กนั่นน่ะ มีครอบครัวแม่ใหญ่ใหม่เป็นครอบครัวไทยครอบครัวเดียว นอกนั้นมีแต่ฝรั่งค่ะพี่น้อง มีแต่ต่างชาติ มีแต่อันต่างประเทศเกาหลีนะคะ หลายประเทศค่ะ แต่มีครอบครัวไทย แต่ครอบครัวแม่ใหญ่ใหม่ครอบครัวเดียว สุดยอด เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทย เอาขึ้นอีกแล้ว บอลลูน บอลลูน บอลลูนค่ะ อุ้ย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  ขาเบิ่งแต่บอลลูนน้ำมา อันนี้ค่ะ 30 นาทีนะคะ 2,000 นะคะ ถ้าสองคนก็ 3,000 บอลลูนนี่ชั่วโมงละ 1,500 ค่ะ 1,200 มีนะคะ ราคาตามนี้ค่ะ ราคาตามนี้เลยนะคะ ท้องฟ้าแดดเปรี้ยงๆ เลยนะคะ ท้องฟ้าแดดเปรี้ยงๆ เลย นี่แม่ มื้อวานนี่เงียบอีหลี นู้นแม่ใหญ่ใหม่ตรงโน้นค่ะ ไปฝั่งโน้นค่ะ เลยไอ้เล็กๆ ไปฝั่งโน้นนะคะ คนหลายอีหลี คึกคักดีจังเลยนะคะ ดูเรือ ดูเรือ คลื่นแรงอยู่เด้ โอ้ย เสียดายบ่ได้เล่นน้ำพี่น้อง มาทะเลงวดนี้บ่ได้เล่นน้ำเลย บ่มีหมู่เล่น ลูกสาวบ่ยอมเล่นเป็นหมู่ โอ้ย สุดยอด สวยงาม อะจังซี่ก็เป็นตาสนุกเด้ เอาชุดว่ายน้ำมาหาชุด บ่ได้ลงน้ำทะเลเลยนะคะ ว่าจะไปสระว่ายน้ำชั้น 5 ของโรงแรม ก็บ่ได้ขึ้นนะคะ ไม่ได้ขึ้นไป อันนี้บังอีเจ็ตสกีนะคะ อันนี้บอกเป็นวินาที มาแล้ว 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 อันนี้ครึ่งชั่วโมง 1,500 นะคะ อันนี่ค่ะ เจ็ตสกีนะคะ ชั่วโมงละ 4,000 สนุกสนาน เขาก็ปักแดงอันตรายอยู่เด้ เขตปลอดภัยนะคะ แต่ก็คนมีเล่น เด็กนุ่งเด็กน้อยเต็ม ฮ้อนค่ะ ไปพี่น้อง เบิ่งทะเลสวยงามแล้ว ลูกสาวข่อยได้จอดรถหม่องใดน้อบัดนี้ หาหม่องจอดบ่ได้เด้มื้อเช้านี่ เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เราไม่ได้พักที่ป่าตอง เพราะว่าปีที่แล้วเรามานอนแล้วนะคะ ที่ป่าตอง ก็เลยปีนี้ก็เลือกที่จะไปนอนที่กะรนนะคะ อ่าวกะรนนะคะ กะรนค่อนข้างจะเงียบหน่อย จอดได้เนาะรถลูกสาวข่อย เดี๋ยวย่างนำไปก่อน ย่างไปก่อน หาหม่องจอดยากเด้ รถก็ได้ แต่อยากได้คลิป อยากได้คลิปก็เลยให้ลูกจอด ได้จักคลิปหนึ่งก็ยังดีซั่นเด้ เอ้า อยู่นี่ อยู่นี่ ไปไสแล้วเนาะลูก รถอยู่นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอรถแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูสถานที่นวด นี่ อาชีพหมอนวดก็ได้นวดดีนะคะ นี่โรงนวดเพิ่นก็ได้เงินดีคือกัน
ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน
อันลูกก็บ่ลงมาเด้ เลยสิบ่ได้ถ่ายรูปอันชายหาด <laughs> ไม่ได้ถ่ายชายหาดเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยออกไปอันข้างหน้าจักหน่อย สิได้ถ่ายกับวิวทะเลป่าตอง หาดป่าตองนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย